โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ MEGA BANGA ฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าที่นี่มีขายโมเดล WCF หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน YUMEYA บางนานะฮะ ตรงนี้เป็นหน้าร้านของเขานะครับ ผมก็จะมีโชว์โมเดลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันดั้มนะฮะ หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่แบบนี้เลยฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันบ้างดีกว่าฮะ เดินเข้ามาแล้วนะครับ ผมยังไม่เห็น WCF One Piece เลยฮะ แต่ก็จะมีเสื้อเชิ้ตของ One Piece นะครับ นี่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งของร้านนะครับ ก็จะมีพวกกระเป๋า One Piece หมวก One Piece นะครับ ถ้าเดินตรงเข้าไปครับ เราก็จะเจอกับจับฉลากนะ งานจับฉลากโมเดลนะครับผมก็คือซื้อตั๋วมาแล้วก็แกะดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนั่นเองครับ มีหลายเรื่องมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโมเดลอื่นๆด้วยนะ นี่ แล้วก็มีกันดั้มโซนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็น WCF One Piece เลยนะครับผม แล้วก็มีปากกาฮะ โอ้โห ลายปากกานะครับ แท่ง 55 บาทครับ โอเค ไปสรุปกันดีกว่าครับ สรุปนะครับ ร้านที่เราพาไปที่ MEGA BANGA ก็คือไม่มี WCF One Piece ขายนะ แต่ก็มีสินค้าอื่นๆของ One Piece ขายเหมือนกันเป็นพวกเสื้อพวกหมวกอะไรเงี้ยมี แต่ว่าโมเดล WCF One Piece ไม่มีนะครับผม โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ